นี่นะคะ แยมราดไอศครีมบนขนมเค้กเคยกินกันเปล่า มั่วแต่อร่อยนะจะบอกให้ ยังไม่ได้กินแต่ยายรู้ว่ามันอร่อยเพราะยายเคยไอซ์เอาไอศครีมมา สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาทำไมมาทำไมเพื่อนๆ <laughs> อากาศหนาวฝนตกพายุเข้าหลายวัน เอ้ย อะเมื่อกี้ว่ามันหยุดตกยายรีบมาที่ไหนได้ยังตกอยู่วิ่งไปเอาร่มก่อนไหมเนี่ย มาให้อาหารไก่ มาให้อาหารไก่จะไปเก็บผลไม้ด้วย <laughs> เก็บผลไม้ไปทำเค้กแบบว่าอยู่เฉยๆนะมันไม่รู้จะทำอะไรอากาศหนาวๆอยู่แต่ในห้อง ก็เลยแฟนยายเขาบอกว่าเขาจะกิน ไอ้เขาจะกินขนมเค้กนะให้ทำขนมเค้กยายก็เลย ไหนๆก็ออกมา ให้อาหารไก่แล้วเดี๋ยวยายจะพา เอฟ ซี ไปเก็บ ไปเก็บ เก็บผลไม้ <laughs> อากาศหนาวพริกใหญ่ พริกใหญ่ไม่ได้สุกไม่ได้อะไรหรอกปีนี้น่ะอืม นี่นะคะ โอ้ย เพิ่งจะไข่แค่สองตัวเองอ่ะเพื่อนๆนี่สี่วันแล้วมีเจ็ดฟอง อีกตัวหนึ่งยังไม่ไข่มั้ง ฝนตกเปียกไข่ยายหมดเลย ฟองเล็กๆฟองไม่ใหญ่ นะนี่ อีกตัวหนึ่งยังไม่ฟองเอ้ยยังไม่ไข่เฮ้ยมืดจัง เปิดไฟหน่อย อีกตัวหนึ่งเล็กๆเนี่ยน่าจะ มีตัวหนึ่ง ชุดนี้กลัวคนเลย นี่นก <laughs> ยายจะเคลียร์เคลียร์มายายก็จะเก็บไว้ตรงเก็บตรงนี้นี่ เก็บรอดมาจากตรงนี้นี่ <laughs> นี่ มันไข่ไม่เป็นที่นะ แต่ว่ายายก็จะเคลียร์เคลียร์เพราะว่าพอเปิดประตูไปเก็บมัน กลัวมันบินออกนะยายก็ เนี่ย เคลียร์มาเก็บตรงนี้ไข่นก นะคะไปไปเก็บผลไม้กัน ได้ไข่แล้วก็ไปเอาผลไม้แล้วก็ไปทำเค้กกัน ไปเก็บใบผักมาให้ นี่นะคะ แฟนยายเขาให้ใช้เขาให้ทำถาดใหญ่เลยเพื่อนๆเริ่มสุกแล้วนี่ เออ เขาให้ทำถาดใหญ่เลย ทำเออเขาเรียกอะไรนะ แอปเปิลครึ่งหนึ่งลูกพรุนครึ่งหนึ่ง นายยายหาเก็บลูกสุกๆลูกที่มัน สุกแล้ว วันนั้นเก็บลูก ไอ้นั่นไปดองไปเชื่อมไปเชื่อม โอ้ยตรงนี้มันอยู่ข้างในมันไม่ แต่ว่ายายอยากถ่ายให้เห็นเฉยๆข้างในมันไม่โดนแดดมันก็ยังไม่สุก เนาะโอ้ยกิ่งนี้ดูดิเจอน้ำฝนหนัก นี่ ต้องเอาลูกโอ้ยไม่เห็นหรอกเพื่อนๆมันย้อนแสง นี่แหละ <laughs> อยากกินอะไรเข้าสวน เเริ่มเน่าแล้วเห็นไหมนี่ เจอฝน เดี๋ยวยายเขาเก็บก่อนเด้อมันไม่สนี่แตกแล้วเห็นไหม โดนฝนนี่แตกแล้ว ถ่ายคลิปให้ดูด้วยมันไม่สะดวกฝนตกด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเขาเก็บเดี๋ยววันหลังให้เก็บเก็บให้ดูดีๆวันนี้ฝนตก เก็บลำบาก นี่นี่นี่ดูดิ นี่นะคะไปทีนี้ก็เดี๋ยวยายจะไปเก็บแอปเปิลหน่อยนึง ฝนตกอย่างนี้ถ้าตกอย่างนี้อาทิตย์หนึ่งเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้าอากาศดีๆเห็ดออกแน่ นะ เห็ดออกแน่ใครจะพาไปเก็บเห็ดอีกล่ะทีนี้ แอปเปิลสวยๆ เดี๋ยวเก็บเอาต้น นี่ก่อนกลัวกิ่งมันจะหัก เอาลูกไม่สวยไป สี่ห้าลูกก็พอแล้ว อะไรเยอะ ไป ได้ละ นี่ ได้แล้วนะคะ โอ้โอ้กล่องลมกล่องเมื่อย นี่ นะ มาไหนๆก็ออกมาแล้วมาแวะดูสวนเราหน่อยเดี๋ยวไปดูผักชีหน่อย <laughs> กลัวอ่า ตัวทากมันกินหมดนะโอ้ยพริกโอ้ยพริกนี่ก็ ดูดิ พริกสเปนพริกทอดเรานะ เดี๋ยวอากาศดีๆค่อยมาเก็บไปทอดกัน อย่าเพิ่งแก่เด้อไม่แน่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ ไม่ไหวแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราไปทำขนมก่อนอุ้ยมะเขือเทศ มันยังไม่แตกเนาะลูกพรุนแตกแล้วเมื่อกี้เห็นไหม นี่มันยังไม่แตกเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิด มันติดต่อกันหลายวันก็เดี๋ยวมาดูถ้ามันแตกเราก็มาเก็บไปถนอมอาหารเนาะ ถ้ามันไม่แตกก็เอาไว้ในต้นอย่างนี้มันคือมันอยู่ได้นานไงในต้นถ้าเราเก็บไปไว้มัน มันนิ่มเร็วถ้าอยู่ในต้นนี้มันอยู่ได้นาน เนาะ ดูสถานการณ์ก่อน ดูสถานการณ์อุ้ย นี่ผักล้มใส่ แมงลักใหญ่แมงลักจริงมีน้อยๆด้วย ใบผักใบผักมันหนักมันหนักเฮ้ยไม่ใช่ใบผักเมล็ดผัก ยังไม่ได้เก็บเลยโอ้ยโน่นนะโน่นก็ล้มนู่น นู่น ผักกาดแก้วยายก็โดนตัวทากกินเกือบหมดแล้วอันนี้ยังดีอยู่นี่ ดู เห็นโหระพาอยากกินห่อหมกอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวดูดิฝนตกตกดูสิสวยสวยนี่โหระพาสวยมากเลยแต่แมงลักไม่ค่อยสู้หนาว แมงลักไม่ค่อยสู้หนาวนะคะ มามาดูกัน เป็นยังไงมั่งไอ เออ เฮ้ยอันนี้มันขึ้นแล้วอ่ะเพื่อนๆอะไรต่ออะไรไม่รู้สี่ห้าอย่าง <laughs> ไม่มีพื้นที่ ยายเห็นพยากรณ์อากาศบอกฝนจะตกยายก็เลยรีบมารีบมาขุดมันฝรั่งใช่ไหมให้เนื้อที่มันให้นั่นนี่มันขึ้นแล้วอ่ะไม่รู้อะไรต่ออะไรไม่รู้ก็ช่างมันเถอะนี่ นี่ <laughs> ยายเอามาโรยโรยผักชีลาวผักชี ผักชีลาวผักเคลผักเอ่อ ไม่ใช่ผักชีลาว แล้วก็ผักเอ่อ ร็อกโคล่าแล้วก็ผักว่าอะไรก็ไม่รู้หลายอย่างเลยคอยดูมันจะขึ้น <laughs> แรดิสคอยดูมันจะขึ้นยังไง ช่างมันเถอะคือเราแบบ เรารู้ว่ามันหมดเวลาของเขาแล้วหมดเวลาที่จะปลูกของเขาแล้วแต่เนื้อที่มันว่างแล้วก็ฝนจะตกด้วยเราไม่ต้องรดน้ำเราก็เอามาช่วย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 ทิ้งไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นกันนะ นี่โอ้ยมันเกี่ยวกันไหมกับไอ้ ทำขนมช่างเออขนมยายทำให้ดูบ่อยแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้มาถ่ายคลิปช่วงฝนตกให้ดูมั่ง นี่พริกยายมันจะสุกได้กินหรือเปล่า <laughs> พริกจ้าพริกอุ้ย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  นี่นี่นี่พริกจ้าพริกอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยพริกจ้าพริก <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อาร์ติโชกออกดอก <laughs> เฮ้ยดอกสวยอุ้ยอันนู้นสวยอันนู้นไปดูอันนู้นไปดูอันนู้น <laughs> นี่อย่างนี้แหละยายเข้าสวนแล้วฝนตกก็ช่าง <laughs> ไม่สนใจโอ้ยอาร์ติโชกออกดอกสวยเคยเห็นกันเปล่าเนี่ย ยายอย่างนี้แหละยายนะ เวลาได้เข้าสวน <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย ไปแค่นี้แหละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันหลังจะพามาอัปเดตสวนใหม่ ดูสิบอกว่าจะมาเก็บแค่ จะมาเก็บแค่ มาเก็บไข่ <laughs> มาเก็บไข่มาเก็บผลไม้ไปทำ ไป ไปทำขนมเค้กดูดิ <laughs> มันอดไม่ได้เพื่อนๆคนมันเคยเข้าสวนเนาะ ถึงฝนจะตกถึงแดดจะออกก็เข้า กะเพราเฮ้ยเดี๋ยววันหลังจัดกะเพรา กุ้งปลาหมึกดีกว่าพูดแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> ไปไปไปทำขนมเค้กก่อน <laughs> ฝนตกตกอย่างนี้อะไรๆก็สวยเนาะ ว่าจะทำใส่ ถาดใหญ่เนี้ย พอดีน้ำตาลหมดเพื่อนๆไม่ได้หรอกก็ได้ทำถาดเล็กนี้เหมือนเดิมแหละเนาะ แฟนยายชอบให้ยายทำถาดใหญ่ <laughs> ทำแอปเปิลครึ่งหนึ่งพรุนครึ่งหนึ่งนะแต่พอดีน้ำตาลหมดเหลืออยู่ครึ่งกิโลหรือเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแต่จะทำถาดเล็กเหมือนเดิมแหละ วันนี้ทำแบบง่ายๆนะ ไม่ใส่วอลนัทเอาแบบ เหมือนขนมไข่นะเพื่อนๆทำเหมือนขนมไข่นะ มีเนยมีน้ำตาลมีแป้ง มีไข่แค่นั้นแหละ แล้วก็ตีตีตีแล้วก็ใส่ไอ้นี่แหละ เอาแบบง่ายๆไม่ต้องใส่วอลนัทไม่ต้องใส่อะไรนะคะเอาแบบนุ่มๆไม่ไม่เอาแบบฟูๆนะคะ ยายก็ทำก่อนเด้อ หั่นแบบ จะได้จะได้เนื้อแอปเปิลเยอะๆนี่ เอาเนื้อเยอะๆเอาเนื้อผลไม้เยอะๆได้แล้วนะคะเดี๋ยวลองเอาพรุนใส่ด้วยหน่อยนึง พรุนนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะเพื่อนๆช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเอ่อ หนอนข้างใน เห็นไหมนี่ ถ้าอันที่สุกก่อนๆเนี่ยมันจะมีหนอนเดี๋ยวต่อไปพอมันร่วงหมด มันก็เหลือแต่ดีๆอย่างนี้ทุกปีเลย อันไหนที่สุกก่อนมันจะมีหนอน ยังไม่สุกดีหรอกเนี่ย ยังแข็งถ้ามันสุกดีเม็ดมันจะไม่ติด นี่นะคะ ในนี้มีแป้งน้ำตาล ไข่แล้วก็เนย เนาะ สัดส่วนส่วนผสมไม่มีนะคะแล้วตามใจชอบ <laughs> ยายใส่แป้งไปประมาณสามขีดนะคะน้ำตาลขีดครึ่ง แล้วก็ไข่ ไก่สองฟองไข่นกกระทาหกฟอง ผงฟูไปครึ่งซอง เนยไปโอ้กะไม่ถูกเนาะนี่แหละไม่มีสูตรนะคะ ดูก่อนนะคะยายอยากใส่นี่อีกเดี๋ยวค่อยใส่เนี่ย มะพร้าวให้มันหอมๆ จริงๆมันไม่เหลวอย่างนี้นะคะคือยายเอานมใส่ให้มันเหลวเนาะ ใส่กับมะพร้าวไปเลยอยากใส่พอดีมันมีอยู่แล้วถ้ามันไม่มีก็ไม่ใส่มันมีก็ใส่ สูตรยายต๊ะไม่มี ทำกินเองนะคะ นี่มันจะได้หอมๆยายเรียกกากมะพร้าวนะคะเดี๋ยวก็จะมี คนคัดค้านอีก แต่ละที่แต่ละอันนั้นมันเรียกไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะมันเรียกไม่เหมือนกันหมดทุกคนหรอก ทุกที่ทุกจังหวัดเนาะ มะพร้าวตากแห้งมะพร้าวขูดตากแห้ง เอาก่อนนะพวกเดี๋ยวมันยาว เสร็จแล้วนะคะเทใส่ มาทีนี้ก็ เอา อันนี้ใส่เข้าไป จะใส่ยังไงก็เรื่องของคุณ อันนี้มีไม่เยอะ <laughs> ไอ้นั่นหมด เขาเรียกว่า เออเออ เน่าหมดเน่าหมด ไม่ใช่เน่านอนนอนกิน นี่ยายแค่ใส่ขอบขอบเฉยๆ เดี๋ยวด้านข้างจะเท ด้านข้างยายจะเทไอ้ด้านกลางจะเทแอปเปิลใส่ลงไป ก่อนนะ ไปทีนี้ก็เอาไปอบกันนะคะ ในระหว่างที่รอเค้กยายก็ทำแยมนะคะเพื่อนๆแยม อาโรเนียกับแบล็คเบอรี่ที่ยายเก็บมาวันนั้นแต่ว่าแบ่งมาทำแค่กิโลหนึ่งนะคะเพราะว่ายาย ไม่มีน้ำตาลน้ำตาลแยมเนาะเนี่ย ทำแค่กิโลเดียวผสมกัน เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ทำไว้เอาไว้กินคนเดียวนะเนี่ยบำรุงสุขภาพไม่เคยกินแยมแต่ก็จะกินเนี่ยจะกินแยมอันนี้แหละยายนะ ไม่เคยกินแยมไม่เคยกินอาหาร อะไรนะทาขนมปังแยมทาขนมปังไม่เคยกินนะ เนี่ย เดี๋ยวจะกินอันนี้แหละบำรุงสุขภาพเขาว่ามีประโยชน์ <laughs> ดูดิสีมันนะบำรุงเลือดเนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆไม่ใช่ไหมเนาะแต่ว่า มันมืดแล้วมันมองดูมันไหม้แต่ไม่ไหม้นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำของพรุนนะคะด้านข้างเดี๋ยวยายจะ ตัดให้ดูนะคะหอมหอมเพื่อนๆหอมไอ้นั่นอะ หอมมะพร้าว นี่นะคะแยมของยาย อันนี้เดี๋ยวจะทาขนมปังกินนี่ แข็งแล้วแป๊บเดียวเอง นี่นะคะ มันก็จะนิ่มๆนิ่มๆอย่างนี้นะคะนี่ เราขอตัดก่อนนะคะ นี่นะคะ เหมือนขนมไข่นั่นแหละ ไป นี่ก็เอาไปให้ พี่เมิน นี่นะคะ ถ้ามีไอ้นั่นก็มาราดไอ้อะไรนะเรียกอะไรนะ ครีมครีมนะวิปปิ้งครีมนะนี่ ยายชอบเอาไปราดไอศครีม เอาไอศครีมมาราด เดี๋ยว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 มีไอศครีมอยู่ เพื่อนๆเอ้ยไม่กินให้ดูเด้อ แค่ทำให้ดูเฉยๆปกติเขาราด ครีมวิปปิ้งครีมยายต๊ะราดไอศครีมนะคะทำไม่เหมือนใคร คุณจะกินยังไงก็เรื่องของคุณยายไม่ได้กินกับคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะกินยังไงก็เรื่องของคุณนะคะ แน่ โชว์ก่อนนี่ นี่นะคะแยมราดไอศครีมบนขนมเค้กเคยกินกันเปล่า มั่วแต่อร่อยนะจะบอกให้ ยังไม่ได้กินแต่ยายรู้ว่ามันอร่อยเพราะยายเคยไอซ์เอาไอศครีมมาราดกับแยมเคยกินมาแล้วแล้วก็เคยกิน ขนมเค้กราดไอศครีมก็เคยกินมาแล้วทีนี้มันก็จะอร่อยนะสิทีนี้น่าเสียดายเด้สีมันไม่ให้นะ ไปแค่นี้เลยเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ นี่ อยากกินอะไรเข้าสวน เนาะตอนนี้หิวข้าวอีกแล้วอยากกินผัดกระเพรา <laughs> คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ อืมเอาไปให้แฟนยายกินนะเนี่ย